เจอเห็ดจ้ะนี่นี่นี่ ดอกอ่อนจ้ะ นี่อีกดอก เนี่ย อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะนั่น ป้านกไม่เอาเนาะจ้ะเนาะเอาดอกหน่อย นี่ ป่าอยู่ติดถนนจ้ะ อีกดอกหนึ่งเอาได้ไหม เดี๋ยวป้านกเอาดอกนี้ก่อนจ้ะนี่ดอกนี้ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยดอกนี้น่าจะไปแล้ว ป๊าดดอกใหญ่ นะจ๊ะ ป้านกเดินมาตรงนี้เจอหลายดอกเลยจ้ะนี่ นะ นี่นี่ น้องอุ้ยนั่นอีกดอกนึงนั่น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 แล้วเห็นหัวมันจ้ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้านกเก็บกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ อ่อนๆจ้ะ หนึ่ง สอง นี่ สาม อันนี้มาทาง อีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะเด้อป่านี้ยังไม่เคยพามาเด้อจ้ะเด้อ ป้านกพามาวันนี้ กำลังโผล่จ้ะ นี่ เดี๋ยวทางนู้นอีกสองดอกจ้ะ สี่แล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่นะไม่เห็นแต่หัวมันน้องก็ ดอกงามจ้ะดอกนี้ โอ้ย นี่ ฮะ เห็นไอ้ดอกนี้กำลังโผล่เหมือนกันจ้ะ ฮะ น่ะ หกดอกจ้ะตรงนี้ นะขนมไทยดู นี่ แน่ นกเดินมาเจอตรงนี้จ้ะนี่ แต่ว่า สองอันนี้ไปแล้วป้านกจะเอาดอกนี้ดอกเดียวจ้ะโอ้ยงามโอ้ยนี่ โอ้ดอกงามจ้ะโอ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง ป๊าดแต่ว่าดอกนี้น่าจะไปแล้วจ้ะ น่ะฮั่น รอยหนอนกินมันแมงกินมันจ้ะ นี่เดินมาเจอเห็ดหัวส้มจ้ะนี่ ไป ได้ไหมได้ไหม นั่นแหละ ทรงแบ่งหน่อยนึงจ้ะ สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อป้านกพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะวันนี้ พามาอีกป่าหนึ่ง ที่ป้านกยังไม่เคยมาเนาะจ้ะเนาะ ที่ยังไม่เคยมาปีนี้จ้ะแต่ว่าปีก่อนๆป้านกก็เคยมาแล้ว ได้เห็ดข้างทางมาหน่อยหนึ่งจ้ะนี่ ป้านกให้ดูนี่ เดี๋ยวนี่เราจะเดินเข้าป่ากันจ้ะ มาลุ้นกันว่าป้านกจะได้เห็ดไหมในป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่สภาพป่าเดินยาก เดี๋ยวจะเดินนี่นะรอยเขาตัดไม้ตัดไอ ไปลุ้นกันจ้ะ ว่าป้านกจะได้เห็ดไหม ป้านกเดินมาในป่าแบบนี้จ้ะนี่นะ เจอหลายดอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ใกล้กันจ้ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งไม้ นี่ นั่นจ้ะ ดอกเห็ด เดี๋ยวเอาดอกไหนก่อนดีนี่ โอ้ยดอกนี่นะเนี่ยสวยเนี่ยมันชอบกินจ้ะ อ๋อป้านกเอาก่อนเลย โอ้โห เอาจ้ะ ดอกนี้ป้านกจะไม่เอาด้วยจ้ะเด้อ ดอกนี้ก็ร้อยกินคือกันจ้ะนะได้เห็นไง มา ไม่ทัน แมงมีอีกดอกจ้ะ โอ้ยดอกนี่ สามดอกตัวไม่ค่อยงามด้วยจ้ะเด้อ จ้ะ เจอเห็ด ขาลายหนึ่งดอก อีกดอก ได้ไหมได้ไหม นี่ โอ้ สั่นปุ๊กปุ๊กเลย จ้ะ เดินกันมาเขาตัดป่า แบบรีดป่าจ้ะป้านกเห็นเห็ด ขาลาย นี่สองดอกเอาอันนี้ก่อน ข้างกันจ้ะ อันนี้แฝด ข้างหลังป้านกอีกดอกนึงจ้ะ นี่ ได้ไหม เอาได้อยู่จ้ะ เดินมาเจอเห็ดหนึ่งดอกจ้ะเนี่ย กำลังโผล่ โอ้ย น่ะ ดอกอ่อนจ้ะ โอ้ งาม เห็ดงามเห็ดงาม ป้านกเดินมาเจอเห็ดผึ้งหวาน ตรงนี้ รุ่นว่าจะเอาได้ไหมนี่นะจ้ะอุ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ มันขึ้นแบบนี้จ้ะ โอ้ยยังขาวอยู่จ้ะนี่ น่ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ ใกล้กัน น่ะโอ้ขาว ตัวอันนี้ไปแล้วนี่ดอกนี้ สามดอกจะใกล้กัน แล้วก็ข้างล่างอีกป้านกเห็น นี่อ้วนจ้ะ เดินเหนื่อยสวยมากเลย นี่ดอกเลย นี่จ้ะ อันดอกเพอเวอร์นี่จะเอาได้ไหม โอ้ย ป้านกไว้นี่แหละจ้ะแต่ว่าจะเอาดอกนี้ นั่น โอ้ดอกนี้งาม เชิงบานหมดแล้วจ้ะเนี่ย
Mycket grej.
เดินมา กำลังจิกก้าวขาขาม ดอกน้อยๆจ้ะเนี่ย อยู่กับทางเนาะ นี่เกือบเหยียบจ้ะ แล้วก็นู่นอีกเห็ดหัวศพนะเห็ด
Och den tredje.
อ๋อ จ้ะ ได้ไหม ปากแห้งๆจ้ะ นี่ โอ้ได้จ้ะ เราเดินมาเจอเห็ดหัวส่ง 3-4 ดอกนี่นะ กำลังโผล่เลย น่ะ อ่อนๆจ้ะโอ้ยนี่ได้ไหม ไอ้ยะ เน่า ปล่อยหนอนกิน ดอกนี่จ้ะ ดอกหน่อยกำลังโผล่ แต่ป้านกเอาไว้นี่เลยจ้ะ หน่อยโผล่ ดอกเดินมาตรงนี้เจอดอก เฮ้ยเวอร์จ้ะไม่ได้ไหม นี่นะ อีดอกข้างๆดอก หนูดูกันจ้ะ โอ้โห นี่ โอ้ได้จ้ะ นี่ข้างกัน เห็นแต่ หัวมัน นะจ้ะ โอ้ดอกงาม นี่ สองดอกจ้ะ เดินมาตรงนี้เจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอกจ้ะนะ ได้ไหม ได้จ้ะ ป้านกเดินมาเจอดอกนึงจ้ะแล้วก็ข้างบนนู่นอีกสองดอก นะบนเขา <laughs> เดี๋ยวไปดูซิมันเอาได้ไหม มันอยู่ใต้ต้นโอ๊กจ้ะ เดินมานี่ พี่น้องดูท่อมันขึ้น แปลกๆมันจะเอาได้ไหมแค่นั้นแหละจ้ะ ดูสิ โอ้ ฮันจ้ะ เดี๋ยว นะ สองดอก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดอกมันจ้ะ นี่ นี่โอ้ดอกนี้ก็งามด้วยจ้ะ ขามันจะเตี้ยๆนะแต่เนาะ เห็ดมันไม่โดนน้ำจ้ะ ได้ไหม สนุกนะจ้ะ อุ้ย ขังคลอง นั่น โอ้ได้อยู่จ้ะน่ะ แต่ว่าเชิงแหว่ง ป้านกเดินมาเจอเห็ดผึ้งกำลัง โผล่จ้ะเนี่ย นั่น งามอยู่จ้ะ วันนี้ได้เห็ดนิดเดียวจ้ะ โอเค ถ่ายให้ดูนิด ตัดขาจากนิด เห็ดหัวสม เห็ดขาลายเนี่ย ดอกอ่อนๆจ้ะ ไอ้ยะ
Oj, oj. Den är där fortfarande. Vad var det? En skalbagge?
อ๋อ ตัดทิ้งไป เล็ดเด้อ หมด นี่กันจ้ะ แล้วก็ไปปาดทิ้งกับปาด หนอน ดอกนี่โอ้โห ป้านกจะปาดเอาแค่ครึ่งเดียว เอาฝั่งนี้ เก็บมาแล้วเนาะ นี่ เสียดาย นี่ก็เนี่ย เข้าไปเจาะ ไอ้ตัวดำๆ อ่ะ นี่กุเจ นี่จ้ะ ดอกนี่ โอ้ เน่านะ ได้แค่นี้จ้ะ โอ้ย ยุง วันนี้ไปหลายป่าจ้ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน ที่ป้านกเก็บทุกวันน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นน่ะเห็ดมากกว่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเห็ด ไปตั้งหลายป่า เดินไกลๆ จ้ะวันนี้ ขึ้นเขาลงเขา มาดูป่าข้างบ้าน สองป่าสามป่า ไม่มีเลยจ้ะ ฝั่งเนี่ย ป่ามันแห้งๆ ปกติเก็บเข้าป่าไหนมันต้องมีแหละ ไม่มากก็น้อยอะจ้ะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีเลย ฝั่งทางเนี่ย ที่ป้านกมาวันเนี่ย นี่ก็หนอนเนี่ย ได้ไหม น่าจะเน่าหมดนี่จ้ะ เดี๋ยว ดอกนี้ช่างงาม เหมือนเห็ดมันไม่ค่อยงอกหรอกป้านกว่ะ แปลกๆ โอ้หนอน หมอกมันได้อยู่จ้ะ โห แหม ไม่เอา ดอกน้อยเสียดาย เน่าหมด โอ้อันนี้ยังดีจ้ะ อันนี้เขียวเขียว เห็ดวันนี้โห น่าจะเน่าข้างในแหละป้านกว่า น่ะ น่ะ เอ้ย อ้วน
Mm.
เอาได้แต่ขามัน หนอนเต็มเลยพี่น้อง มากกินหนอน ป่าอย่างแห่งแถวนี้โอ้ หงุดใจ No. หมดแล้วจ้ะ อันนี้ เห็ดใส่เห็ดเหลืองหน่อยเนี่ย พอแกงจ้ะ เกินแกงจ้ะ นี่จะดอกใหญ่ๆ อันนี้เอาได้อยู่ โอ้โห นี่จะดอกใหญ่จ้ะ นี่ก็ดอกใหญ่ ว่าเกินแกงแล้วพี่น้องนะ โอ้ย ดอกใหญ่เพ้อเบ้อเลย ตั้งหลายดอก น่าเสียดาย ป้านกเห็นเห็ดเฒ่าหลายดอกตรงนี้เนาะ เดินมาอีกหน่อยมาเจอเห็ด หัวส้มจ้ะนี่ ดอกงาม โอ้ย เห็ดผึ้งมีแต่ดอกเพอเวอร์หมดแล้วเกินแกงหมดแล้วจ้ะ นี่เข็มข้างบนเดี๋ยวลองเดินไปดูสิ นะ ตะวันน่ะได้ไหมโอ้น่าจะได้อยู่จ้ะโอ้ยดอกอ่อนก็มี เดี๋ยวเก็บดอกเพอเวอร์ก่อนจ้ะ โอ้ยดอกอ่อน หลายดอก โอ้ย อันนี้นิ่มแล้วจ้ะน่ะ แต่ว่าเป็นเห็นดอกอ่อนเดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน นี่จ้ะ นี่นะดอกอ่อน โอ้ แล้วก็ข้างหลังก็ดอกอีก นี่มีแต่เห็ดเฒ่าจ้ะ สองดอก
Åh. Ik.
อ๋อ ได้มาตะกี้อีกหน่อยหนึ่ง สามสี่ดอก โอ้ย หนอน น่ะ
Mhm.
โอ้ยโพดโพ <laughs> ได้แค่นี้จ้ะ นี่ดอกใหญ่ โอ้โห เน่า แข็งแข็งจะขามน่ะ นี่ น่าจะได้อยู่จ้ะ เห็ดหัวส้ม งาม เดี๋ยว มาแล้วอีกดอกนี่ ตัดออกเยอะๆ งามจ้ะ สู้ เดี๋ยว
Mm.